สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตสก๊อตนะคะ เป็นงานยุโรปลอน SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 2,728 บาทนะคะ น้ำหนัก 12.40 กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละ 220 บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆ 50-55 ตัวตกต้นทุนต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋า 49 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะต้นทุน 49 บาท
อ่ะ
ได้เชิ้ตสก๊อตค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อเชิ้ตสก๊อตนะคะ
ใช่ค่ะขาแขนสั้นยาวมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าค้ามาเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะลูกค้าค่ะแต่ก๊อตนี่ก๊อตจริงนะ
อ่ะ
ตาเล็กตาใหญ่ตาน้อยตาเหลตาหวานมีมา
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทะเลตาหวานไม่น่าเกี่ยวพี่เอาค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับก๊อตนี้คนละก๊อต
ไม่น่าเกี่ยว ใช่ค่ะ
คนละก๊อตหรือว่าก๊อตจักรพันธ์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอีกไม่เกี่ยวอีก
อ่ะ โอ้ย โอ้ยเหนื่อย
ลูกค้าจะเอาง่ายๆเป็นกรอดค่ะลูกค้าค่ะเป็นเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตก๊อตทุกตัวค่ะลูกค้าค่ะแขนสั้นมีมาแขนยาวมีมานะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถุงนี้ทำไมคุ้มจัง
คุ้มมาก
ราคาย่อมเยา
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วแทบกรีดลูกค้าจ๋านึกว่าดารามาที่ไหนได้ราคาของเขาลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่ค่ะ
2,728 บาท 2728
ใช่ค่ะ
แต่
<laughs> ต้นทุน50 บาทลูกค้าจ้ะ
49 น้ำ
<laughs> บาทนึงอ่ะแก๊ปนะคะ ตัวนี้แก๊ปนะคะลูกค้าจ๋า49
ค่ะ
บาท 50 บาทนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ49 ก็ได้ 50 ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นก๊อตล้วนนะคะ
อ่ะ ก็ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะป้าสี
ราคา 2,728 บาท
ใช่ค่ะ
จับต้องได้ซื้อไปขายได้ลูกค้าจ๋าซื้อไปได้เลยนะคะบอกได้คำเดียวทำไมคุ้มจริง
คุ้มมาก
คุ้มมาก
ใช่ค่ะ
สี
ระวัง
ระวังเข็มหมุดนะคะจะตำมือนะคะลูกค้า
อ่ะ จะตำมือนะคะ
ใช่ค่ะบางถุงแบบว่าใหม่จริงใหม่บางครั้งจนแบบว่าต้องมีเข็มหมุดมานะคะอุ้ยแต่ว่าสีค่ะ
ใช่ค่ะ
สีแบบโอ้โหมีทั้งสีแบบว่าสีสดสีแจ่มสีละลานตาค่ะลูกค้าค่ะสีขาวอ่อนตาเล็กตาใหญ่ตาน้อยมีมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะค่ะสีมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลยค่ะลูกค้าจ๋าสะอาดมากนะ
ค่ะ น้ำค่ะ
เอาไปรีดขายได้เลยนะหนูว่า
น้ำค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ อะไรคะ
เข็มหมุดค่ะน้ำค่ะเข็มหมุดระวังตำมือนะคะ
เอ๊ะ ตำมืออีกแล้วนะคะ
อุ้ยตัวนี้ใหม่มากเลือกไซส์ค่ะน้ำค่ะ
เรื่องไซส์ค่ะลูกค้าจ๋า S M L นะคะส่วนใหญ่จะเน้นตั้งแต่ M ขึ้นไปนะ
ค่ะ
M L X L นะคะลูกค้าจ๋า XL อาจเจอบ้างนะคะ
อะไรนะคะ
XL เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรตั้งแต่เช้าแล้วนะคะตั้งแต่ไลฟ์เมื่อเช้าแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ใบอีกรอบหน่อยสิอะไร
อ่ะ M
L
L XL นะคะ
ใช่ค่ะอาจจะบ้างแหละ L อาจจะเจอบ้าง ตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้าย ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่รายการนี้เป็นรายการวันรายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตราคา 2,728 บาท 2728 2728 2728 ต้นทุนต่อชิ้น 49 บาท 50 บาทค่ะ
ใช่ค่ะต้นทุนคือคุ้มมากอะสำหรับเกรด
ป๊อด
A ตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าคุ้มจริงๆ
แล้วให้เน้นย้ำที่เกรด A น้ำต้องโชว์ที่คอค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
คอค่ะน้ำค่ะคอไปเลย
อ่ะอันนี้หนูโชว์ตัวสีขาวเลย
โอ้ ยน้ำอ่ะ
ดูค่ะจ๋า
ชัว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 
หนูควรพักผ่อนไหมพี่ว่า
ไปพักผ่อน
หนูควรพักผ่อน
พักผ่อนแม่บอกให้พักผ่อนอะคอค่ะคอก็ยังสะอาดเลยลูกค้าจ๋า
ไนกี้ค่ะ
คอใหม่จริงนะ
ใช่ค่ะ
คอใหม่จริงนะใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าจ๋าคอตั้งมาเลยจ้าคอตั้งมาเลยค่ะคอตั้งมาเลยจ้าเอาลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะ F ได้เลยเอาไปใส่เราว่าคุ้มเอาไปขายทดลองขายก่อนเราว่าดีลูกค้าจ๋าเพราะว่าราคาย่อมเยาอ่ะ ไม่ถึง 3,000 นะคะ
ใช่ค่ะ
2,728 บาทบอส
ใช่ค่ะ
คุ้มจริงค่ะ
และต้นทุนสุดคุ้มลูกค้าจ๋าเอาไปขายได้หลากหลายราคานะหนูแนะนำตั้งแต่150ขึ้นนะคะลูกค้าจ๋า150
ค่ะ ค่ะ
180 200 250นะคะ
ใช่ ค่ะเรื่องโทนสีก็มีค้ามาด้วยแต่เน้นเป็นก๊อตค่ะลูกค้าจ๋าก๊อตทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะโนติก้าค่ะ
แต่ว่าบางถุงก็อาจจะมีเป็นคล้ายๆกับสำลีแบบบางๆนะลูกค้าค่ะค้ามาบ้างนะคะสำลีแบบเป็นบางๆค้ามาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสกอตในสกอตในสกอตอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
สกอตในสกอตใช่ไหมคะแล้วก็เป็นลูกของในสกอต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นก๊อต
คือตาลายมาก คือตาลายมาก
ก๊อต and ก๊อตก๊อต and ก๊อตลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะมาไม่เยอะแล้วก็มาเป็นถุงย่ำเยาประมาณนี้ด้วยงานยุโรปเวลาไลฟ์สดลูกค้าน่าจะเคยเจอเนาะว่าจะมาเป็นถุงแบบนี้เราไม่ได้มาแบ่งใหม่นะลูกค้าจ๋ามาแบบไหนเราขายแบบนั้นนะลูกค้าค่ะเพราะว่าทางระบบบริษัทบัคของเราซื้อมาขายไปนะคะ
ใช่ ด็อกเกอร์ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจะมาแบบไหนขายแบบนั้นเลยมาแบบนี้จากต่างประเทศขายแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสวยๆยั่วๆค่ะ
เอาง่ายๆวันนี้ใจดีจังค่ะน้ำค่ะรีวิวให้เห็นทุกตัวกันไปเลยก็ว่าได้
นับตามได้เลยลูกค้าจ๋านับตามได้เลยนะคะ
ค่ะ หรือว่าจะให้เราไลฟ์ใหม่รอบก็ได้นะ
โอเคเริ่มใหม่ค่ะคัดค่ะ
คุ้มเจงคุ้มจังลูกค้าจ๋าแขนสั้นขาแขนยาวแต่เน้นเป็นกอดรวนเรื่องไซส์บ้านเราค่ะลูกค้าค่ะไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะลูกค้าค่ะเรื่องความสะอาดค่ะลูกค้าค่ะ
ลูกค้าบอกลูกค้าขาลูกค้าขาคือเยอะมากนะลูกค้าขานะ
เรื่องความสะอาดของเราเกรด A นะลูกค้าค่ะคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ
อ่ะสวยๆยั่วๆจ้ะดูลูกค้าจะสีสันเยอะแยะมากมายนะคะเป็นลายสก๊อตล้วนนะคะตาเล็กตาใหญ่ค่ะมาเลย
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะใจดีมากรีวิวให้เห็นทุกตัวกันไปเลยนะคะ โอเคกับลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตผู้ชายนะคะ แขนสั้นชายแขนยาวนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 2,728 บาทนะคะ น้ำหนัก 12.40 กิโล คิดเป็นกิโลกิโลละ 220 บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆ 50-55 ตัวตกต้นทุนต่อตัว 49 บาท 50 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ